สวัสดี
สวัสดีครับ
เอาเรามาจากเรื่องอะไรครับผม
ครับก็พวกเรานะครับเป็นนักแสดงจากซีรีส์เรื่องไหนเฮียบอกไม่ชอบ
ไม่ชอบเด็ก
อ้าว
เออ
เปิดให้มันอลังการหน่อยอลังการ
โอเคโอเค
เอาใหม่ โอเค
โอเคครับ
อี พี อี พี แรกที่ได้ชมกันพร้อมๆกับแฟนคลับที่แรกในโลกเลย
ครับใช่
เป็นไงครับบรรยากาศเราตื่นเต้นไหมยังไงกับการชมครั้งแรกเหมือนกันที่เราจะผ่านการตัดต่อมาเรียบร้อยแล้ว
ก็ตื่นเต้นครับแล้วก็ไม่คิดว่าจะวันหนึ่งเราจะได้มานั่งดูด้วยกันแบบในในในที่แห่งนี้ครับรู้สึกจริงๆก็บอกกับหลายคนแล้วรู้สึกเหมือนตอนนี้เหมือนฝันอยู่
ทำไมอ่ะ
ก็แบบว่ามันไม่คิดว่าตัวเองจะได้มาอยู่ตรงนี้แล้วก็ได้เป็นตัวหลักด้วยครับพี่ยุ่นอาจจะเคยมีประสบการณ์แต่ว่าโบ๊ทคือแบบโบ๊ทอาจจะโบ๊ทเป็นครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรกที่นี่เลย
ดึงซึ้งอ่ะ
ใช่ครับขอจิ้มน้ำจิ้มตาให้น้ำตาไหลก่อน
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะสาว
ให้แต่ละคู่ spoil ว่า อี พี หนึ่งเราจะได้เห็นอะไรบ้าง
อุ้ย
ตอนเปิดมาเลยเห็นอะไร
ตำแตะ
ตำโคก
ทำตำกับข้าวครับ
เอ
ใช่ใช่ครับเปิดมาก็เจอตำกับข้าวเลย
ใครเป็นคนตำนะครับ
นี่ทำทำกับข้าวอยู่ในครัวครับ
อ๋อ
แต่ผมทำอยู่นอกครัว
เออเออเออนึกออกนึกออกนึกออกแล้วนึกออก
ใครไปทำกับข้าวกลางแดด
แรงมาก
spoil แรงจริงๆ
เอาเอาเอาคู่เราก่อนอ่ะ
ของของเราแบบหญิงๆในเรื่องก็ยังจะต้องแบบติดตามไปเรื่อยๆนะคะว่ามันจะไปถึงจุดไหนอะไรอย่างนี้
แต่ อี พี แรกมีอะไรแบบเซอร์ไพรส์ไหมแบบเหมือนเห็นอะไรแบบเป็นน้ำจิ้มไหม
อาจจะเซอร์ไพรส์พร้อมกันค่ะ
เซอร์ไพรส์
พร้อมกัน
เซอร์ไพรส์พร้อมกัน
ทางนี้ก็ก็คิดอย่างนั้นค่ะ
ตรงได้ดูหรือยังนะคะ
ยังค่ะ เอาจริงๆ ยังไม่ได้ดูเลยเห็นแต่ teaser กับกับ pilot เนาะของของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอนนี้ก็คือตื่นเต้นมากๆสำหรับ อี พี หนึ่งว่าจะตัดออกมาเป็นยังไง จะเห็นเราไหมก่อน อี พี หนึ่ง อี พี หนึ่งจะเห็นเราสองคนไหมอะไรอย่างเงี้ยก็รอต้องรอเนี่ยค่ะตื่นเต้นอยู่
ถ้าเห็นแล้วกรี๊ดได้เลยนะคะ
กรี๊ดดังๆนะคะ อาจจะเห็นประมาณสามวินะคะฝากด้วยนะเออ
วิเดียวเลย
เอ้า
อ่ะแล้วคู่เราเหรอยุ่น
ครับ
ยังไงบ้าง อี พี หนึ่งมีอะไรแบบ spoil ไหม
อย่าคิดนานดิ
ขอจำซีนแป๊บนึง
โอ้โห
ดูมานานแล้วลืม เออดูนานแล้ว มันจะเป็นแบบดำเนินเรื่องซะส่วนใหญ่ครับ อี พี หนึ่งเริ่มซะส่วนใหญ่
แนะนำตัวเอง
ไม่ได้แบบพุ่งปังเหมือน
อ๋อ
คู่นี้อะไรเงี้ย
แต่คู่น่าน่ารักค่ะคู่นั้นน่ารัก
น่ารักยังไงน่ารักยังไงไหนลองลองพูดสิ
คือเขาเป็นความแบบคือเขาอยู่สองคนแล้วเขาตะมุตะมิอะค่ะคือเขาแบบนุ่มนิ่มอะค่ะเขาจะมีความแบบ
หมายถึงในเรื่องหรือชีวิตจริง
อะทั้งสองเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
พูดถึงบรรยากาศในกองถ่ายกันละกันค่ะในช่วงนั้นเป็นยังไงบ้างคะสำหรับทุกๆคนเลยเอาคู่หลักก่อนก็ได้ค่ะ
จริงๆสนุกดีนะ มันเป็นกองที่ไม่เครียดเลยครับ มีแบบว่าวันหนึ่งผมแบบ ผมหยิบไมค์บูมมาร้องเพลงลูกทุ่งกับพี่ๆ พี่ๆทีมเบื้องหลังอะไร
ทีมงาน
ใช่ครับ อะไรแบบนี้หรือว่าแบบทีมพี่ที่เป็นช่างช่างเอ่อเขาเรียกอะไรคนคุมกล้องอะไรเงี้ยก็กันแบบ เขาตลกดี
ใช่
แล้วก็เหมือนแบบระหว่างพักอะไรเงี้ยก็แบบแอบถ่ายกันตอนที่แบบพี่ๆทีมงานเบื้องหลังหลับ
เออเออ
ตลกตลกใช่เป็นกองที่แบบว่าค่อนข้างที่จะไม่เครียดเลย แล้วก็เหมือนแบบเหมือนเวลาบีฟกันอะไรเงี้ยหรือว่าอะไรก็คือไม่มีไม่มีความกดดันหรือว่าอะไรเลยคือเรารู้สึกว่าทำงานได้อย่างลื่นไหลแล้วก็มีความสุขมากๆครับ
ใช่ครับแต่ถ้าพูดถึงอ่าพวกเราทั้งหมดหกคนที่
อืม
นานๆทีจะได้มารวมตัวแต่ละซีนกันเนี่ยครับ
ครับ
ก็เวลาทำงานด้วยกันก็เหมือนกับเหมือนคุยกับเพื่อนอะไรกันเนี้ยครับมันเหมือนเป็นอะไรที่แบบว่า smooth ได้หมดเลย
ใช่
นะครับจะมีแค่คนเดียวที่จะชอบติดขำ
อ่า
เมื่อเห็นหน้าใครสักคนหนึ่ง
ใช่
แล้ว
มีอยู่คนหนึ่ง
ก็ไม่สามารถถ่ายต่อได้ ก็คือ
นี่ล่ะ
เป็นไรนะมาก
มีอยู่คนหนึ่ง
เป็นไรมากครับ
ทำไมครับ
พี่ยุ่นขำหน้าผมครับ
ทำไมอะครับเหตุผลไหนขำตรงจมูกคิ้วเขาหรือว่ายังไงลูก
ทั้งหน้าเลย
เอา
ไม่มัน
เป็นไรมาก
มันเป็นซีนซีนแบบซีเรียสอะไรเงี้ยต่อยเขาไปปุ๊บแล้วเขาหันกลับมาบอก เขาก็เลยฮาเลยครับ
อันนี้ก็งงแบบขำอะไรวะแล้วมีกระจกอยู่ใกล้ๆผมก็หันไปมอง ก็ไม่มีอะไรติดนี่หว่าขำอะไรวะ
แล้วก็แพร่เชื้อไปให้คนอื่นขำ
อืมแล้วก็ขำไปเรื่อยอันที่แรกน้องปันก็ไม่ขำครับ พักหนึ่งขำตาม ผมทีแรกผมไม่ขำหน้าพี่โบ๊ทเลยเพราะเห็นพี่ยุ่นขำผมขำตามเลยฮะ
ก็พี่ดูหน้าพี่สิ
โอ้โห
ยอม
มึงกูก็ไม่รู้จะให้ปลอบใจยังไงดีอะ
อย่างน้อยก็มีคนหนึ่งที่ไม่ขำหน้าผมเลยตอนเล่น
อ๋อ
โอเค
แต่ลับหลังมันขำตลอดเลยนะ
อ้าว
จริงเหรอ
ใส่ร้ายแล้วเราเนี่ย
ก็คือบรรยากาศโดยรวมก็คือสนุกสนานนี่
สนุกสนาน
ใช่
ครับ
ซีรีส์เรื่องนี้เป็นแนวอะไรนะคะ
romantic comedy
romantic comedy อ๋อก็เลยสนุกสนาน
ใช่ครับใช่จริงๆผมคิดว่าถ้าเกิดอยู่กับทีมนี้ถ้าเกิดไปต่อให้มันจะเป็นแบบแนวฆาตกรรมก็ยังก็ยังตลกอยู่
ใช่
ฆาตกรรมโรคจิตผมว่ามันก็น่าจะตลกอยู่ดีครับสนุกอยู่ดีใช่ครับ
ใครเป็นสายฮาที่สุดในกอง
พี่ยุ่นครับเพราะว่าขำหน้าผมฮาอยู่นั่นแหละ
ตอนนี้เราเลิกขำหน้าเขาหรือยังยุ่น
ฮะ
เลิกแล้วครับ
เลิกขำยัง
หลังๆชิน
น้อยครับ แต่แอบไปขำคนเดียวบ้าง
โอ้โหอย่างเศร้า
คือเรามองจุดไหนที่ถึงถึงต้องขำอ่ะ
เอาจริงๆนะไอเนี่ย มันชอบสอนจริตแบบผู้หญิงให้คนในกอง
อ่า
ไหนลอง sample สักหนึ่งหนึ่ง
คือพวกเราประกวดมิสแกรนด์ค่ะเขาเขาอยากเป็นมิสแกรนด์
อ๋อ
เป็นกองเป็นกองเดียวมั้งที่แบบว่าพอเหมือนมีเพื่อนประกวดเล่นแม่งประกวดแม่งทั้งกองเลย
ใช่ค่ะ
เหมือนเราอยากจะ train เพื่อนอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ครับผมก็เล่นไปเรื่อย
แล้วพี่มิเชลหรือว่าพี่ปอยต้องมีการสอนยังไงบ้างเพราะเขาไม่ได้เป็นแฟน
อ๋อ ก็จริง ๆ ก็เป็นการสอนหมุนสอนเดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีบ้างให้เขาแบบ relax เออ full turn มาให้เขา relax
ใช่คือคือแบบว่าพอพอพอแบบว่าเรามีกิจกรรมอะไรแบบเนี้ยมันทำให้ทุกๆคนมันสนิทกันง่ายแล้วก็
ใช่ ค่ะ
เหมือนมันทำให้ทุกอย่างแบบมันเออมัน flow แล้วก็ทุกคนทุกคนเป็นแบบสนิทกันง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับไม่มีใครตึงใส่กัน
มัน flow เนี่ย
เหมือนการละลายพฤติกรรม
ใช่ครับ
ใช่ นี่เขามี react นะคะเขาพวกเขามีถ่ายตอนเรา final นะ
ใช่
เขามี react นะคะ
รอชมรอชม
ชายแท้ดูนางงามเนี่ยค่ะเนี่ย
จริง
คือไม่เคยดูนางงามเลย จนปีนี้ที่แบบสองคนนี้ประกวด
เออ
ยืนนั่งดูนั่งดูแล้วซีเรียสมากเลยแบบ
ค่ะ
โอ้โห
ไปด้วย
ปอยปอยยืนอย่างเงี้ยอยู่หลังหลังวิธีกร
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เอ
เออเขาชอบ
เขาชอบ
อืม
บรรยากาศโดยรวมก็คือสนุกสนาน
ใช่ครับ
แล้วก็รับรองได้ว่า อี พี หนึ่งที่เราจะเห็นก็คืออาจจะสนุกสนานเหมือนกัน
ใช่
ใช่
แน่นอน
ไม่
แล้วอีอี
ไม่งั้นให้แต่ละคู่
พีต่อไป
present คู่ตัวเอง
ค่ะ
กับฉากโรแมนติกว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะว่า teaser มันค่อนข้างที่จะได้รับการตอบรับดีมาก
อืมอ่ะ
ดีมาก
อ่าจะ
อ่ะคุณสาว
คู่หญิงหญิงในเรื่องเนาะจริงๆต้องบอกว่าคู่เราอะค่ะมันเป็นเหมือนเรื่องเป็นการเปิดและการความเป็นยูรินะคะถึงแม้ว่าอยู่ในซีรีส์วายก็ตาม แล้วทีเนี้ยเหมือนกับว่าคู่เราอะต้องติดตามเส้นเรื่องดีๆค่ะว่า มันมีจุดพลิกตรงไหนที่มันทำให้เราแบบเหมือน spark กันเนาะแล้วก็มันจะเป็นเรื่องของเคมีของตัวละครเนาะที่มันทำให้เราเหมือนแบบว่ารักกันหรือว่าเข้าใจกันไหมหรือมันจะขมหรือมันจะหวานอย่างเงี้ยค่ะอืมแต่โดยเฉพาะ love scene เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะดูเดือดนิดนึง
นิดนึง
เนื่องจากชีเพนีเป็นคนแซ่บ
ไม่ตอนตอนแรกเราคิดว่าคู่เราอะดุแล้ว
เออ
แต่พอไปไปดู teaser
ค่ะ
อ๋อ
ไม่ของเราน่ารักเลยค่ะ ของเราค่อนข้างจะน่ารักเลย คืออีกสองคู่คือกรี๊ดน่ะกรี๊ดของตัวเองเสร็จแล้วอ่ะกรี๊ดของสองคนนี้ดังกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออจริง
อย่าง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 คู่เรามาเล่นยูริกันมันเขาต้องจูบกันมันรู้สึกยังไงบ้าง
จริงๆ comfort นะคะ รู้สึกว่าแบบว่ามันสบายใจค่ะ เวลาเราเล่นคู่กันเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
มันจะรุนแรงเข้าสองคู่นี้ไหม
จริงๆ คือตอนแรกเราคิดว่าเรารุนแรงกันสองคน
ที่เรารุนแรงเราคิดว่ายังไง
แต่พอเราดู teaser แล้วเราเบาไปเลยค่ะ
เออ
จริง ๆ เราเบาเลยต้องต้องให้สองคนนั้นขึ้นขึ้นอันนี้แหละค่ะสองคู่เนี่ยค่ะ
ขึ้นอะไรขึ้นอะไร
เออขึ้นขึ้นหิ้งใช่
อ่าโอเค
ใช่ค่ะ
แล้วคู่เรามีแบบ
คู่เราขึ้นไหนคู่เราขึ้นไหม
จริงๆเราก็ค่อนข้างเอ็น
อืมก็
ซี นะ
นะ แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะก็ฝากด้วย uncut นะคะในอาชีอีค่ะ
เอ
เออ
ให้คะแนนคู่เรากี่คะแนน เอ็น ซี
อุ้ยก็จริงๆ ถ้าถ้าถามเชลแรงสุดในชีวิตแล้วค่ะ <laughs> นี่นี่ก็สิบเต็มสิบของตัวเองอยู่เหมือนกันค่ะ ใช่อะค่ะ แต่ว่าถ้าเทียบอีกสองคู่ก็ไม่แน่ใจ
เราสองคนด้วยความเป็นยูริเราให้สองคู่นี้อ่ะให้คู่แรกกี่คะแนน
โอ้
เต็มสิบเต็มสิบให้
เต็มสิบอ่ะเต็มสิบ
ให้ร้อย
ให้เกิน
ทะลุเลย
ให้ทะลุ
ดูเราวิจารณ์เราเป็นฐานะคนดูวิจารณ์สองคู่นี้คู่นี้ก่อน
คือเอาจริง ๆนะคะ คือสองคู่เนี้มันจะมีความแบบคนเนี้ยมันจะค่อนข้างที่จะแบบลุกล้ำ
ดุ
ดุ
หรอ
แล้วคือโอ้โห คือโอ๊ตเป็น feel แบบน่ารักแบบว่าดูเป็นเด็กน้อยอะไรเงี้ยมันจะมีความแบบรุนแรงอยู่ในที ซึ่งเราแบบเอ้ยแบบเราแบบบางทีเราจะรับไม่ได้ก็ไม่เชิงอะไรอย่างเงี้ย
อินอะไรขนาดนั้น
ตอบแทนเราไปแล้ว
อินอะไรขนาดนั้น
สองคนนั้นอยู่ในกองคุยแล้วเขาเล่นกันนะเราจะแบบเอ้ยแบบ
คือเรา
อันนี้สาววายปะเนี่ย
อย่างเงี้ย
กรี๊ดอยู่หน้ามอนิเตอร์
จริงๆกรี๊ดมาก
คู่นี้อ่ะ
เมื่อคู่นี้
ในน่ารัก
น่ารัก
เป็น feel แบบตะมูตะมีแบบอยู่ด้วยกันแล้ว
จะมี hardcore กับนุ่มนวล
อ่า
อุ้ยขนลุก
อันนี้จะ feel ไอ้
อะไรอย่างเงี้ยโอ้โห my god อะไรอย่างเงี้ย
คฤหาสน์กับกระต๊อบกลางนาครับ
อ่าใช่มองออกเลยฮะ
นุ่มนวล
ใช่ใช่ค่ะ
เอาเอาความนุ่มนวลกับเป็นไงบ้างคู่เราจะได้ on air เราให้คนดูตั้งใจหรือตั้งตารอหรือว่ายังไงบ้างสำหรับยุ่นกับปัน กับ เอ็น ซี กับฉากโรแมนติก
ก็เป็น feel แบบน่ารักน่ารักกันซะมากกว่าไม่ได้ดุเดือดมาก แต่ก็มีบ้างนิดหน่อย
มันจะค่อยๆไล่เลเวลขึ้นไปครับ
อะไร
ให้ต้อง
เห็นนะคะ
ติดตามครับ
อืมอย่างพี่ยุ่นด้วยความมีประสบการณ์เราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆไหมมีใช่ไหม
จริงๆ เรื่องใหม่ๆของพี่ยุ่นเกิดขึ้นได้ทุกวัน
ทำไมเนี่ยอธิบายที่เอาช่วงเอาคืนเขาเราเป็นไงบ้าง
อ่ะเอาคืนเอาคืนเอาคืน
ไอ้ยังไงนะครับ
เอาคืนเขาเป็นไงบ้างเราได้ดูแล้ว
โหอ่อนหัด
ก็คือหนัง erotic ย่อมๆอ่ะครับ
เนี่ยเหรอยุ่นอะไรอย่างเงี้ยโหอยากจะสอน
ไปต่อยกูข้างนอก
อยากจะสอนว่ะหลอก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 ขอหน่อยเถอะ
แขนแขนอืม
ครับ
อ่ะแล้วมาคู่เราเป็นไงบ้าง
ก็
จริงๆพี่มิเชลแทบพูดไปทั้งหมดแล้ว
ใช่ inner
ใช่
คือแบบดุเดือด
ใช่ไหม
รุนแรง
แล้วเราเล่นกับเขารู้สึกไงรู้สึกไง
ขัดขืน รู้สึกยังไงล่ะฮะ แรก ๆ ขัดขืน หลังๆ ก็ตามนั้นแหละฮะ
ใจง่ายไง
คนอะไรมันจะทุกที่กันอะ
ทุกที่ด้วยรู้ได้ไงวะเนี่ย
แอบไปดูป่ะ
อ่ะเป็นไงบ้าง spoil เอ็น ซี คู่เรา
ก็
เอาที่
<laughs>
เขินเขินเขินค่ะนี่เขิน
เอาจริงๆผม
ไม่กล้าพูดอะ
พี่ผมอยากให้โบ๊ทพูดว่าถ้าผม spoil ขึ้นมา มันจะกลายเป็นเล่าทั้งเรื่องไปเลย
อ่า
ผมเป็นคนชอบติด spoil แล้วแบบ spoil เนื้อเรื่องไปทั้งหมด
ให้
ให้โบ๊ทพูด spoil น่าจะง่ายกว่า
ฉากไหนหมายถึงว่าตรงสถานที่ไหนมันดูลำบากที่สุดในการทำเล่น เอ็น ซี
จริงๆอ่ะทุกๆที่ที่เราไปกันนะครับ มันเป็นสถานที่ที่มันสามารถเกิดเหตุการณ์แบบนั้นได้ แต่ว่า <laughs> มันเป็นสถานมันสถานที่ที่มันสามารถเกิดเหตุการณ์แบบนั้นได้เอ่อในในชีวิตประจำวัน หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าคือความลำบากเนี่ยมันจะอยู่ที่แบบ เราจะ present ออกมายังไงให้มันดูไม่มุมมามแต่ไม่
มุมมามเลยเหรอ
ไม่น่าเกลียดเกินไปแต่ว่าอ่าให้มันให้มันท่ามันสวยแล้วกัน ให้ท่ามันสวยแต่ว่ายังดูแบบมีความเป็นศิลปะอยู่แล้วก็ไม่ดูแบบน่าน่าเกลียดเกินไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ความยากมาอยู่ตรงนั้นแบบมันก็ต้องแบบเกรงตัวแบบบางทียังรู้สึกว่า
เบาๆ
เก่งตัว
มันมันเหนื่อยมันเหนื่อยกว่าปกติไม่ว่าอะไรเงี้ยเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ปกติเหรอ
ต้องเกรงไปทั้งตัว
ใช่มันต้องเกรงไปทั้งตัวเพื่อให้แบบว่าภาพมันออกมาแบบ
ช่วยด้วย
มีความเป็น art อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เออเป็นไงบ้างพอเกรงตัวเราเป็นไงบ้าง
ซึ่ง เกรงตัวก็คือว่ามันเป็นถ้าตามหลักความเข้าใจง่ายคือปกติปกติคนทั่วไปเขาไม่ทำกันเลยอะครับ
อ่า
ในท่าที่เราสื่อออกผ่านแต่ละ อี พี อะครับ
จะเป็นท่าใหม่ๆใช่ไหม
เป็นท่าใหม่ๆทั้งนั้นเลย
ใหม่ๆ
ซึ่งจริงๆพี่ปกติพี่โบ๊ททำไหมครับหรือว่าไง
อันนี้สามารถพูดออกสื่อได้ใช่ไหมครับ ก็อย่างว่าแหละครับ
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่ารอรอรอใน
รอดูแล้วกันครับผม
รอดู
ครับ
เพราะ เอ็ม ซี ออกมาอย่างนี้แล้วด้วยความยอดวิวมันสูงความคาดหวังมันสูงเรากดดันกันมาทีมนักแสดง
เอ่อจริงๆจริง ๆ ผมเอ่อจากที่ใน pilot อะไรเงี้ยครับผมก็คิดว่าจริงๆไม่ไม่คิดว่ามันจะมาถึง เจ็ด ล้านนะ
ใช่ใช่ใช่
คือผมคิดแค่ว่าแสนหนึ่งแสนหนึ่งคือโอเคแล้วอะไรเงี้ยตอนแบบที่มันออกมาแต่มาตอนวันนี้คือล่าสุดอัปเดตคือมันมันทะลุไป เจ็ด ล้านแล้วเนี่ยก็จากคาดที่คาดหวังไว้มันเกินความคาดหวังของตัวเองมากขึ้นไปอีกครับก็เลยก็เลยคิดว่าในซีรีส์จริง ๆ แต่ละ อี พี อะไรเงี้ยน่าจะแบบคาดหวังว่ามันคงมากกว่าล้านแหละ
อืม
คาดหวังว่าจะให้เป็นแบบนั้นครับ
ใช่
อ่ะสุดท้ายแล้วให้แต่ละคู่เสิร์ฟติดตามคู่เราแล้วก็ติดตามซีรีส์
ก็ฝากคู่ปอยกับพี่มิเชลด้วยนะคะ คุณเพนีแล้วก็คุณจูนเนาะในเรื่องว่าเรื่องราวความรักของคู่เราจะเป็นยังไงจะจบลงยังไง
อืม
เออ
ยังไง
ก็ฝากด้วยนะคะ
ครับก็ก็ยังไงก็ฝากเรื่องราวความรักของเฮียสอนกับน้องชวินด้วยนะครับก็
ครับ
เป็นเรื่องราวความลับที่ความรักที่เป็นความลับแต่ว่าก็น่ารักดีครับยังไงก็ก็ฝากด้วยนะครับผมทั้งสอนแล้วก็ชวินครับก็สามารถก็สามารถติดตามเอ่อเรื่องราวความรักของทั้ง สามคู่นะครับ ได้ทางช่องทางเอ่อช่อง เก้า m c o t กด สามสิบ ทุกๆวัน
อาทิตย์
อาทิตย์
ห้าทุ่ม
ห้าทุ่มครับผม
ค่ะ
พี่ยุ่นขาคู่เราเหรอคะเป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นคู่แบบน่ารักน่ารักเริ่มมาจากความสัมพันธ์มาจากเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
นะ
ก็ฝากติดตามไทยแชมป์ด้วยค่ะ
อ่า
เออเนี่ยเฮียบอกเขาเป็นคู่ที่แบบว่า น่ารักน่ารักนุ่มๆตะมุตะมีกัน
เลยบอกไงว่าอยากสอน
เออ
ไปพบแพทย์เถอะ
ครับครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ